สวัสดีครับนี่เป็นการทดลองการถ่ายทอดสด ทางช่อง อะไร ช่องนี้ชื่อช่องอะไร ช่องเฮงตลอดศกจะทำหลายช่องแล้วงง ช่องเฮงตลอดศกอันนี้ผมก็ได้กล้องเว็บแคมมาใหม่ก็เลยจะลองของ อันนี้มาใช้ห้องน้องชายน้องชายนานๆกลับบ้านที ก็เอกสารจะรกหน่อย ไม่กล้าไปยุ่งของเขา จากหลังรกนิดนึง คือ ได้กล้องมาใหม่ Web Camera HD 720 ก็เลยมาลองของผมไม่เคยใช้เว็บแคมกับคอมพิวเตอร์มาก่อนในชีวิตเลย เสียงอาจจะเบาหน่อยเพราะว่าไอ้ตัวนี้เป็นกล้องเว็บแคมที่มีไมโครโฟนในตัว ก็ถือว่าลองของใหม่ ก็คิดว่าจะซ้อมมือหรือซ้อมปากก็ไม่รู้จะ พูดถูกป่ะ ซ้อมไว้เตรียมสนทนาธรรมกับท่านผู้ชมครับ ก็เลยลองของใหม่ ไม่มีอะไรครับคลิปนี้ก็ ผมลองดูลองทดสอบระบบ ทดสอบอะไรนะ ระบบการพิมพ์เดี๋ยวลองดู เมื่อ 2-3 คลิปที่แล้วผมก็ได้ ของเล่นใหม่นอกจากกล้องแล้วก็ยัง ได้วิธีทำให้ช่องเนี่ยสามารถ แปลภาษาได้สารพัดภาษา ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษารัสเซียภาษาอาหรับภาษายาวีภาษา ฮินดีเป็นต้น ก็โดยใช้ Google Translate แล้วก็สามารถ เราก็สามารถใส่ซับไตเติลไปได้ เราจะตั้งให้เป็นภาษาไทยก็ได้เราพูดภาษาไทยแล้วก็ให้เครื่องมันแปลเป็นภาษาไทยอยู่ข้างล่างซับไตเติลก็ได้อันนี้เราก็จะมีเพื่อนที่เข้ามาชมจาก ภูมิภาคอื่นต่างประเทศก็ได้ ผมก็ เอาช่องนี้เป็นหนูทดลองแล้วกัน ก็ไม่มีอะไรครับก็ทดสอบดู ลองดูนะไม่มีใครหลงเข้ามามีคนรู้ลูกใคร ก็ เห็นเขาไลฟ์สดกันนะก็ทดสอบดูเผื่อว่าจะมีอะไรแปลกใหม่ในชีวิต เพราะฉะนั้นชีวิตมันซ้ำซากจำเจ ที่นี้ก็ขอโทษด้วยว่าเสียงอาจจะไม่ชัดเนื่องจากผมเพิ่งลองของใหม่ ก็เดี๋ยวจะได้กล้องเว็บแคมอีกตัวหนึ่งอาจจะเสียงชัดกว่าเดิม ก็ แค่นี้นะครับก็ เดี๋ยวลองไปดูผลงานว่าเป็นยังไง ไม่รู้ระบบ YouTube จะบันทึกให้หรือเปล่านะ โอเค เอาละครับ ปิดไม่เป็นเหมือนเดิม สิ้นสุดการสตรีม โอ้ไมโครโฟนมันขึ้นแค่ มันมีกี่ขีดเนี่ย1 2 3 4 5 6 6ขีดมันขึ้นแค่ขีดเดียวมันจะดังที่ไหนอ่ะ มันจะดังได้ไง อ่ะลองดูสิ้นสุด